ไม่มีเลยเหรอ plan จะขายเรามีฝีมืออยู่นะ
อาจจะเป็นขายแบบชิ้นอะแต่ว่าต้องรอจัด exhibition นิทรรศการก่อนครับ
นิทรรศการ
แล้วก็อาจจะเป็นขายแบบนั้นไป
ที่ปั้นเราทิ้งไว้อะครับ ตอนนี้มีประมาณกี่ชิ้นแล้วฮะ
ผมว่าน่าจะ 30 มันอยู่ในขั้นตอนทดลองอะครับว่าเผามาแล้วจะเป็นยังไงเพราะผมห่างหายมานานมาก แล้วเพิ่งมีเตาอยู่บ้าน แล้วเราก็อยากรู้ว่าเผามาแล้วมันจะเป็นยังไง
กำลังจะถามต่อเมื่อกี้ว่าแล้วเผาที่ไหนมีเตาที่บ้านด้วยมันกี่บาทครับ
โอ้มีหลายราคาเลยค่ะหมื่นปลายๆจนถึงแสนเลยค่ะ
ฉันรู้จากหน้าตานายนายต้องซัดตัวแสนแน่เลย
เป็นแสน เครื่องปั้นกับเตาอ่ะผมมีก่อนที่จะมีเตียงนอนเนี่ยอยู่ในบ้าน
ฮะ
ซื้อบ้านแล้วซื้อเครื่องปั้นมาก่อน ที่จะมีเก้าอี้มีโต๊ะมี
แล้วนอนไงอ่ะ
ก็ปั้นเตียงมาไงพี่ ผมปั้นเตียงแล้วผมก็ไป
อ๋อคือนอนอีกที่หนึ่งก่อน
ใช่ตอนนั้นยังเป็นคอนโดอยู่ครับ
อ๋อคือตัวเราอยู่คอนโดแต่เราซื้อบ้านไปแล้วเฟอร์นิเจอร์อะไรไม่ต้องเครื่องปั้นก่อน
สรุปคือบ้านเนี่ยปั้นเองกับมือถูกไหมบ้านอ่ะ
ปั้นใหม่
บ้านดิน
คือเป็นบ้านดินแหละแล้วไอ้เครื่องเผาเนี่ยเอาไว้เผาให้บ้านแม่งแข็งตัว